สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนแกะกล่องของไร้สาระกลับมาอีกแล้วนะครับเนื่องด้วยว่าเราเก็บสะสมชุดฮั่นฝูแล้วเราก็ชอบเอามันมาใส่ถ่ายรูปแล้วปัญหาหลักของคนที่ใส่ชุดฮั่นฝูส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของทรงผมนะครับมัน ใช้เวลาเยอะนะในการเซตเลยไม่ค่อยได้เซตออกกล้องเท่าไหร่นะทางเลือกที่ดีเป็นการเซตผมธรรมดาหรือไม่ก็หาผ้าโพกผมหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือหาหมวกมาใส่นั่นเองของที่เราจะเอามาอวดเพื่อนๆในวันนี้ก็คือหมวกรอบนี้นะครับเรา pre-order มาจากประเทศจีนนะครับก็ได้หมวกมาทั้งสิ้น4ใบเอามาใส่กับพวกชุดถังมันก็ง่ายดีหรือว่าจะเอาไปใส่กับชุดสมัยฮั่นมันก็ไม่ถึงกับแย่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าและที่อยู่ในมือของเรานี้นะครับรอบนี้สั่งมาทีเดียวเลย4แบบเพราะว่าไม่รู้ว่าอันไหนเนี่ยใส่แล้วดูดีอันไหนมันจะใส่แล้วดูสวยนะครับสั่งไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ค่าขนส่งถ้าสั่งแยกชิ้นกันมาทีละรอบก็เปลืองค่าขนส่งอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นหมวกใบแรกที่เอามาให้ดูกันทรงของหมวกจะคล้ายๆกับตะกร้อครอบผมกับผ้าโพกผมที่เราเอามาลงคลิปเมื่อวันก่อนแต่อันนี้เป็นแบบหมวกสำเร็จเราไม่ต้องโพกผ้าเองครับการตัดเย็บไม่ค่อยสมมาตรเท่าไหร่นะครับมันจะมีเบี้ยวบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้นะครับมันก็จะมีหางมาด้วย2หางนะครับตัวนี้ก็คือเป็นสายรัดสำหรับปรับความแน่นอ่ะเดี๋ยวมาใส่ให้ดูกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับพอใส่มาปุ๊บมันก็จะออกมาประมาณนี้ใส่แล้วก็คือแบบราศีจับทันทีนะครับคายฟงยูฟูเป่าชิงเทียนก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับมันก็จะมีปีกปีกหรือหางไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ใส่ออกมาแล้วมันก็จะดูประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ยมีเรซินนะครับหล่อมาเป็นลายดอกบัวติดกาวมันถ้างัดออกมาก็คือหลุดหนึ่งในหมวกที่เราได้มาครับมีหลุดหายไปแล้ว <laughs> 1ใบอันนี้นะครับก็คือหมวกใบที่2นะครับคล้ายกับใบแรกเลยนะครับเป็นทรงเดียวกันเลยแหละแต่ตัวหูด้านบนจะเตี้ยกว่านะครับหางที่อยู่ทางด้านหลังทิ้งชายลงมาแบบนี้นะครับมีเรซินประดับตรงนี้อีกเหมือนกันเป็นลายเดียวกันเลยเพราะว่าเป็นร้านเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่อันนี้บ้าง อ่ะอันนี้ใส่ออกมาแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับมันจะมีชายผ้านะครับห้อยมาแบบนี้ ทรงนี้ก็จะดู คล้ายๆกับทรงเมื่อครู่นะครับต่างกันแค่ตรงนี้นั่นเองครับใบนี้จะเป็นทรงที่แตกต่างนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนโคมไฟโบราณที่บอกไปอ่ะเดิมทีอ่ะจะมีเรซินประดับแล้วเขาแปะกาวร้อนมาแบบนี้ไม่รู้ว่าระหว่างเก็บเราไปทำหล่นหายตอนไหนนะครับเดี๋ยวว่าจะหาแป้นทองมาติดจะเป็นหมวกทรงคหบดีนะครับพอใส่แล้วมันดูรวยมากด้านหลังนะครับก็จะเป็นชายปล่อยแล้วก็จะเป็นเชือกผูกสำหรับปรับความแน่นนะครับอ่ะเดี๋ยวใส่ใบนี้ให้ดูอันนี้ก็ผูกนะครับด้านหลังให้มันเข้าทรงตัวนี้ก็จะออกมาเป็นทรงนี้ตอนแรกเราว่ามันดูเป็นทรงพ่อค้านะแต่ไปมาเพิ่งนึกได้ว่าพวกมือปราบก็ใส่แบบนี้บางเรื่องทรงนี้นะครับก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับมันก็จะดูมี detail มากขึ้นกว่า2อันแรกส่วนตัวเราชอบอันนี้นะหมวกใบสุดท้ายแปลกหูแปลกตาเป็นผ้าคนละชนิดกันนะครับเป็นใยไนล่อนสานนะครับก็จะดูโปร่งแสงมองผ่านทะลุได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหมวกอีกใบหนึ่งที่ดูทรงคุณค่าดีมากนะครับข้อเสียคือถ้าเราวางซ้อนเอาไว้ในลังผ้าแล้วมันโดนอะไรทับเสียทรงเสียรูปอาจจะต้องเอาไป รีดนะครับให้มันคืนตัวก่อนอันนี้เราเอามาถ่ายคลิปเราเพิ่งเห็นเป็นรอยยับไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวต้องไปหาวิธีคลายมันออกนะครับซึ่งจริงๆมันจะต้องควรจะอยู่ในสภาพนี้ อ่ะเดี๋ยวมาใส่ให้ดูเลยละกันสำหรับทรงนี้นะครับดูอลังการฟู่ฟ้าพอสมควรเนี่ยครับที่บอกว่าพอสายมันเสียสภาพจากการโดนผ้าทับไว้ครับเดี๋ยวเราจะต้องหาวิธีทำให้มันคือรูปถ้ามันคือรูปอะครับเวลาใส่อะมันก็จะเป็นปีกออกมาแบบนี้ ผ้าอยู่ทรงแบบนี้นะครับมันก็จะดูสวยขึ้นแต่ตอนนี้คือพอปล่อยปุ๊บมันไม่เหลือทรงเลยเพราะมันโดนทับเกิดรอยพับไปแล้วนะครับและนี่นะครับก็คือของไร้สาระที่เอามาแกะให้เพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้หมวกทั้ง4ใบ4แบบที่เราได้มานะครับอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะหาโอกาสเอาไปใส่กับชุดไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับแต่มีติดไว้ก่อนก็เป็นการดีนะครับจริงๆใส่ไปเดินห้างในกรุงเทพก็พอได้อยู่นะหมวก4ใบนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ชอบทำผมไม่อยากวุ่นวายการทำผมหาหมวกแบบนี้มาใส่ในการใส่ชุดจีนก็ดูดีเหมือนกันตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหมวกกันตายนะครับเราสามารถเอาไปใส่กับชุดฮั่นฝูได้หลากหลายสไตล์อยู่นะถ้าไม่ได้คำนึงถึงความถูกต้องของ pattern ในแต่ละยุคแต่ละสมัยครับมันสามารถใส่เล่นๆได้เอาไปใส่แล้วก็ดูดีแหละสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตั้งแต่ต้นจนจบผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบาย ส่วนตัวเราว่าถ้าเป็นคนที่ ชอบเก็บสะสมอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะมีติดเอาไว้นะบางวันนึกสนุกก็เอามาใส่เล่นได้ไปละบ๊ายบาย